ล่าสุดตำรวจชุดสืบบึงกาฬจับกุมเครือข่ายยาเสพติดได้ผู้ต้องหาพร้อมยาบ้าล็อตใหญ่ถึง 1.5 ล้านเม็ด ที่กองกำกับการชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ นายนครศิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พลตำรวจตรีศิรสันเยื้อนสงวนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกอารักษ์มสาธานัง พันตำรวจเอกดำรงศักดิ์แก้วสมนึก พันตำรวจเอกประยุทธ์ พิทักษ์เผ่าสกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันตำรวจเอกกฤษกรเชื้อสิงห์ ผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พร้อมหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ แถลงข่าวการจับกุมนายสิทธิเดชหรือว่าป๊อปนะครับ อายุ 29 ปีอยู่ที่บางบอน กรุงเทพมหานคร พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 1,594,000 เม็ด ที่ซุกซ่อนอยู่ในรถยนต์เก๋งยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่นแคปติวาสีขาว ป้ายทะเบียนกไก่ททหาร 6959 หนองคาย โดยปฏิบัติการจับกุมเกิดขึ้นวานนี้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีศิรสันเยื้อนสงวนชัย และการสั่งการของพันตำรวจเอกกฤษกรเชื้อสิงห์ผู้กำกับการสืบสวน ได้นำกำลังเข้าสกัดจับหลังได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนใน จึงเข้าตรวจสอบที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ เมื่อไปถึงพบรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่หน้าห้องพักหมายเลข 9 จึงได้แสดงตัวเข้าขอตรวจค้นพบผู้ต้องหามีท่าทีพิรุธและพยายามหลบหนีแต่ถูกควบคุมตัวไว้ได้สำเร็จ จากการตรวจค้นภายในรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าห้องพัก พบกระสอบสีดำต้องสงสัยจำนวน 5 กระสอบอยู่ในรถ เมื่อเข้าตรวจสอบภายในบรรจุยาบ้ารวมทั้งหมด 1,594,000 เม็ด จึงได้ทำการตรวจยึดพร้อมนำรถยนต์ไว้เป็นของกลางและจับกุมนายสิทธิเดชหรือว่าป๊อป โดยผู้ต้องหามีการรับสารภาพนะครับว่าได้รับจ้างจากชายไม่ทราบชื่อผ่านแอปไลน์ให้นำยาบ้าจำนวนดังกล่าวไปส่งให้เครือข่ายยาเสพติดที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น โดยจะให้ค่าจ้าง 50,000 บาท และโอนจ่ายมาแล้ว 10,000 กว่าบาท และรับว่าเมื่อช่วงต้นปี ตนก็เคยรับงานเป็นนักบินนะครับ ก็คือมีการนำส่งยาเสพติดเนี่ยนะโดยเมื่อช่วงต้นปีนะครับป๊อปเนี่ยก็บอกว่าตนเคยรับงานเป็นนักบินนะครับนำทางขนยาไอซ์มาแล้วครั้งหนึ่งและถูกออกหมายจับจึงหนีข้ามสปป.ลาวแล้วก็ข้ามกลับมาอีกเพื่อรับงานนี้นะครับแล้วก็ถูกจับนะครับพลตำรวจตรีศิรสันเยื้อนสงวนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการสกัดกั้นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ที่จะลำเลียงยาเสพติดเข้าไปสู่ชั้นในของประเทศซึ่งมีเครือข่ายที่ชัดเจนจากนี้จะสั่งการให้ขยายผลติดตามเครือข่ายผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับอย่าไปยุ่งดีที่สุดนะครับสำหรับเรื่องของยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะขึ้นชื่อว่ายาแต่ยาเสพติดเนี่ยเป็นยาพิษที่ไปทำร้ายคนในประเทศนะครับบั่นทอนศักยภาพของประเทศเพราะงั้นจุดจบไม่สวยนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวจะเป็นการดีที่สุดครับ
นะครับชุดนี้ก็ยังสื่อไปยัง เราได้ปฏิบัติตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านโสภณ สารัมซึ่งได้ กำกับกำชับ เรื่องยาเสพติดโดยตรงนะครับซึ่งยาบ้าล็อตนี้ท่าน พลาดหรือเข้าไปในเขตตอนในจะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้รับผลกระทบผลเสียหายเป็นอย่างสูงนะครับและไม่อยากคำนวณเป็นราคาแต่เราอยากจะบอกว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเยาวชนกับลูกหลานที่ติดยาเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายสูญเสียต่อประเทศชาติของพวกเรานะครับท่านรักษาการผู้ว่าเองทางผมเองนะครับได้ร่วมกันดูแนวตะเข็บชายแดนของจังหวัดบึงกาฬที่พวกเราร่วมกันรับผิดชอบเราจะทำการอย่างเต็มที่นะครับใครที่จะมาก่อเหตุในเขตของพื้นที่เรารับรองว่าไม่รอดนะครับท่านผู้ว่าทางผมเองได้กำชับไปยังทุกหน่วยนะครับโดยของผมเองงานเกี่ยวกับงานตำรวจหน้างานตำรวจก็ได้ประสานกับพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับขอให้พี่น้องประชาชนที่รับชม รับฟังจากการแถลงข่าวของท่านผู้ว่ากับทางผมเอง ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬเองก็ให้ความไว้วางใจนะครับพวกเราจะทำงานอย่างเต็มที่ครับ